สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการนี่ดาวเองค่ะ รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat นะคะ วันนี้ค่ะ เราเนี่ยนะคะ มาไหว้พระที่วัดค่ะ แล้วที่วัดเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีเอ่อร้านนะคะที่เป็นของชาวบ้านนะคะ ที่เขาอยู่ละแวกวัดค่ะ เดี๋ยววันนี้มันจะมีวัตถุดิบที่เป็นพืชผักผลไม้ แล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ จะพาไปดูเลยนะคะว่าของสดที่เขาขายเนี่ยพวกพืชผักผลไม้เนี่ยค่ะ มีอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่ดาวอยากได้ในวันนี้ที่มาจากวันนี้มันคือวัตถุดิบหลัก ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าไม่มีที่บ้านก็มีแต่เพียงแต่ว่าเอ่อที่เนี่ยมันสดใหม่แล้วก็ได้มา หมุนเวียนเงินนะคะ ลงไปในชุมชนด้วย แล้วเราก็ได้มาไหว้พระทำบุญได้มาเที่ยวด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ค่ะ เราจะเอาไปทำซื้อวัตถุดิบนะคะ เอาไปทำเมนูอะไรค่ะ
อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศ โดยกว้างๆของวัดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีพวกร้านอาหารขายต่างๆนะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในซุ้มกัน นี่ก็จะเป็นร้านขายของเล่น
อร่อยครับ ขอฝาละมุนลิ้นครับพี่
นี่ก็เปิดเป็นร้านขายของกิน ขนม อันนี้ก็คือผัก มาแล้วเราเจอผักที่เราอยากได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อกัน เดี๋ยวเราเดิน พาชมก่อนนะ นี่ มีผักมีมะนาว มีร้านขนม เป็นร้านขนม แล้วก็ นี่ก็ ก็จะเป็นท่าน้ำของวัดค่ะ แล้วก็จะ มี ไฟมีล่องเรือเที่ยวทำวิธี อันนี้ข้างใน บรรยากาศข้างใน มีของขายพวกของกินของชาวบ้านที่เขาเอามาขายกัน
วัตถุดิบของเราเนี่ยก็ได้มาแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็พาไปเที่ยวชมตลาดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่วัตถุดิบของเรานี่ค่ะ ก็คือใบเตยนะคะ ซื้อมาจากตลาดอะค่ะที่เป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านเนาะก็คือเนี่ยอันเนี้ยกำเนี้ยเนี่ยดูดิ สิบบาทเอง ทำเมนูได้หลายอย่างมากเลย แต่วันนี้ด้วยอากาศร้อนๆนะคะ เราก็อาจจะทำเมนูที่เป็นพวก เอ่อเครื่องดื่มหรือว่าขนมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมนูของเราในวันนี้ค่ะ ที่ได้วัตถุดิบนะคะ ที่มาจากตลาดชาวบ้านที่ตั้งอยู่ในวัดเนี่ยค่ะ จะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ที่ช่อง I am Dao หรือนี่ดาวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสม ใบเตยหอมค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ น้ำสะอาด เกลือ สารแทนความหวานค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ เราก็เอาใบเตยหอมของเรานะคะ ทั้งต้นเลยนะคะ มาตัดก่อนค่ะ ตัดตรงส่วนที่เป็นโคนออกนะคะ พอตัดส่วนที่เป็นโคนออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องล้างทำความสะอาดค่ะ เพราะตรงโคนเนี่ยเขาขึ้นบนดินโดยธรรมชาติของใบเตยอะนะคะ เราก็ต้องล้างทำความสะอาดแต่ละใบเนี่ยให้เรียบร้อยทั้งหมดก่อนค่ะ เมื่อล้างทำความสะอาดเด็ดดีแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้เขาสะเด็ดน้ำสักเล็กน้อยค่ะ ผึ่งไว้สักเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็เอาใบเตยหอมของเรานะคะ เนี่ยนะคะ มาตัดในส่วนของโคนเนี่ยออกอีกรอบนึง เพราะมันจะมีความแข็งค่ะ ก็ตัดส่วนนี้ออกไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เผื่อว่ามันยังมีเศษอะไรที่มันแบบแข็งๆเนี่ย หรือว่าทานไม่ได้เนี่ย เอาออกไปอีกทีนึง หลังจากนั้นแล้วค่ะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ไม่ต้องถึงกับซอยมากก็ได้นะคะ หั่นให้เป็นท่อนเล็กๆอะค่ะ เพื่อที่ว่าสะดวกในการนำเอาไปปั่นนะคะ แล้วก็ส่วนปลายเนี่ยเราก็เอาทิ้งไปปลายที่มันเป็นเหลืองๆนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็เอาใบเตยหอมนะคะ ที่เราเนี่ยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จเรียบร้อยเนี่ยใส่ลงไปโถปั่นค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ น้ำสะอาดนะคะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อให้เขาปั่นง่ายมากขึ้นนะคะ อันนี้เราก็เอาไปปั่นเนาะ ปั่นให้ละเอียดเลย ซึ่งเครื่องปั่นของบ้านใครเนี่ยอาจจะมีความ กำลังวัตต์เนี่ยมันไม่เท่ากัน ก็อาจจะใช้เวลาสั้นยาวแต่ให้ดูเรื่องของความละเอียดอะค่ะ พอละเอียดแล้วนะคะ เราก็เอาตัวน้ำใบเตยนะคะ มากรองค่ะ เพื่อเอาเศษพวกนี้ค่ะ เศษใบเตยที่มันแบบมันไม่ละเอียดนะคะ ออกไปแล้วหลังจากนั้นแล้วนะ เราก็ค่อยๆคั้นค่ะ เพื่อเอาน้ำใบเตยนะคะ อันนี้เราได้น้ำใบเตยในส่วนแรกแล้วนะคะ เราก็เอาพักทิ้งไว้ก่อนเลยนะคะ ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็มาต้มน้ำนะคะ ในหม้อเนี่ยประมาณสามถ้วยตวงค่ะ ให้เดือดเลยนะคะ เมื่อเดือดแล้วค่ะ เราก็เอาใบเตยในส่วนที่สองค่ะนะคะ เอามาบิดค่ะ บิดเลยนะคะ เพื่อให้กลิ่นของเขาเนี่ยออก เอาไปต้มกับน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ใช้เวลาการต้มประมาณ สิบ นาที หรืออาจจะมากกว่านั้นถ้าสีไม่ออก ถ้าสีไม่ออกก็อาจจะเลยไปถึง สิบห้า นาทีได้นะคะ แต่อันนี้ก็ประมาณ สิบ นาทีค่ะ หลังจาก สีของใบเตยเนี่ยนะคะ ออกมาผสมกับน้ำเป็นสีเขียวอ่อนๆแล้ว เราก็ตักใบเตยพวกนี้นะคะ ทิ้งเลยค่ะ ไม่เอาแล้วไม่ใช้งานแล้วนะคะ สามารถเนี่ยตักทิ้งได้เลยค่ะ เมื่อตักทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสปลาแรมปลาแรมด้วยเกลือสักเล็กน้อยนะคะ คนให้เข้ากันดีแล้วก็ปล่อยให้น้ำเดือดค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็เอาน้ำใบเตยที่เราคั้นไว้เมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ใส่ลงไปผสมให้เข้ากันเลย แล้วก็ปล่อยให้น้ำเนี่ยเดือด พอน้ำเดือดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีเศษนะคะ ที่มันยังหลงเหลือจากเมื่อกี้ที่เราคั้นแล้วนะคะ เราก็เบาไฟลงเลยค่ะ แล้วก็ช้อนพวกฟองพวกนี้ออกไปให้หมด เมื่อพักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาไปกรอง กรองอีกครั้งหนึ่งค่ะ กรองเพื่อให้น้ำเนี่ยมีความใสเพิ่มมากขึ้น เห็นไหมเนี่ย มันยังยังจะมีเศษ เศษเศษที่หลงเหลือค่ะ แล้วก็ใช้กรองบนผ้าขาวบางนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เสร็จเลยค่ะ ขั้นตอนอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำใบเตยที่มีสีสันสวยงามเลยนะคะ แล้วเราก็พร้อมที่จะตักเสิร์ฟได้เลย อันนี้เราก็เติมสารแทนความหวานหรือ erythritol ค่ะ เติมลงไปที่หลัง เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ต้องกินรสจัดเหมือนเอ่อสูตรดั้งเดิมนะคะ ที่เขาทำไปเลยเนี่ย เราก็เติมสารแทนความหวานที่หลังก็ได้ แล้วก็เติมน้ำแข็งไปอีกสักเล็กน้อย แล้วก็คนให้เข้ากันเพื่อให้มีความเย็นเพิ่มมากขึ้นนะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูของเราในวันนี้ เมื่อรับประทานแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ